วันนี้ฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยไปพบกับเขากันเลยดีกว่านะครับกับ SIRPOPPA ครับสวัสดีครับ
SIRPOPPA ครับ P TeamPxP ครับผม สวัสดีทุกคนครับ
เย้ ผมจะบอกบอกคำข้อละสองคำนะครับ แล้วให้ SIRPOPPA ตอบเร็วๆเลยว่าเลือกอะไร
ได้ครับบาส
เกาหลีกับญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่นครับ
หมวกกับแว่น
อ่าแว่นครับ
colorful กับขาวดำ
ลิเวอร์พูลครับ
action กับ comedy ครับผม
แอคชั่นครับ
คนที่เรารักกับคนที่รักเรา ป๊อปป้าเลือกคนที่รักเราอธิบายหน่อยฮะ
ผมคิดว่าคนที่รักเราเนี่ยมีมีค่ามีคุณค่ามากเพราะว่ามันเป็นแรงบันดาลใจให้ผมหลาย ๆ อย่างนะครับ เพราะว่าถ้าเรารู้สึกว่าเรารู้สึกว่ามีคนรักเรามาก ๆ เนี่ยมันจะสามารถเป็นแรงผลักดันให้เราก็สามารถรักคนอื่นได้เหมือนกัน แต่ว่ามันต้องเกิดจากเราต้องรู้สึกก่อนว่าเขารักเรา มีคนรักเรามากๆครับอาจจะทำให้เรามีแรงบันดาลใจมองโลกในแง่ดีขึ้น แล้วก็รักตัวเองมากขึ้น
มีคำถามจากคอมเมนต์ครับ อันนี้ผมก็ชอบคำถามนี้เขาบอกว่าทำไมคำว่าล็อตหลังป๊อปป้าถึงหายไปครับ เพราะแต่ก่อนคุณใช้ชื่อว่าเซอร์ป๊อปปาล็อต
อ๋อ ตอนเด็กคิดว่าตอนเริ่มแรปใหม่ๆเนี่ยคิดว่า เอ เค เอ ที่มันยาวๆเนี่ยมันจะดูเฟี้ยว แต่พอโตขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่ามันสั้นๆ มันจำง่ายกว่า คนมันเรียกง่ายกว่า พูดชื่อง่ายกว่าก็เลยแบบทำให้มันสั้นลง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเหตุผลหลักก็คือ ตอนที่ทำ SIRPOPPA เนี่ยจะเห็นได้ว่ายังเป็นแนว old school อยู่นะครับ old school บวก new school นิดนึงนะครับ แต่ว่าหลังๆพอเป็น SIRPOPPA เนี่ยส่วนมากจะใช้แบบเริ่มมาแรปแบบเป็น trap แล้ว
อีกอันฮะอันนี้บอกว่าอยากฟังเพลงในฐานะอะไรก็ได้แบบสดๆ
ครับผม
ได้ไหมพี่ป๊อป
ได้เดี๋ยวลองดูก็ได้เอาท่อน
ครับ
verse แล้วกันเนาะแอบส่งใจไปตอนเธอไม่รู้ตัวติดที่ตรงที่เธอนั้นดันมีคู่ควรแล้วไงฉันไม่สนหรอกมันไม่สำคัญเก็บเอาไว้ตอนที่แฟนเพลอเราเคยเจอกัน just kidding ฉันก็แค่พูดหยอกหยอกก็เธอมันสุดจัดฉันนี่แหละบอกรู้ตัวอีกทีเธอก็เข้ามาหลอกหลอนอยู่ในทุกจังหวะคำอะไรให้ใจออก
มีเกมอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นเกมขอสามคำ เมื่อผมพูดชื่อของตัว พี ดี SIRPOPPA ต้องพูดสามคำที่นึกออกมาเลย YOUNGGU
ผัดกะเพราครับ
FREDDY V FREDDY V
ร่อยจริงเนี่ย
LAZYLOXY แล้วครับ
แสง warm light
Music Director บ้างนีโน่นีโน่
กด beat หน่อย
P-HOT P-HOT
เต้นตีนแตก
เออ แล้วถ้าเป็นแบบในแบบในเชิงแบบกวนๆแบบว่าสักสามคำที่บอกความแบบอืม P-HOT ได้แบบขอแฉหน่อยเหอะนี่คืออะไรฮะ เอาแบบให้อายม้วนไปเลยอ่ะ ไม่มีที่ยืนบนแผ่นดินเลย
มันไลฟ์มันไลฟ์ก่อนผมนะจะเผาผมใช่ไหมถ้าผมพูดไปอ่ะ <laughs> ฟักโพลิสแล้วกัน
มา เดี๋ยวเราจะมาคุยกับสายนะฮะจาก
ได้เลยครับ
แฟนๆกันบ้างนะ เดี๋ยวมาที่สายแรกเลยดีกว่าฮะสายแรกนะฮะแฟนๆของพี่เอ่อของ SIRPOPPA นะครับสายแรกครับสวัสดีครับ
อ้าว โอ้
พักกดทวีตดีกว่า
สวัสดีครับผมป๊อปป้าสวัสดีพี่ฮอต
ครับโอ้โห
สวัสดีครับพี่
ด้วยนะครับ
นั่นไง
ฮอตครับผม
ใช่ผมกับป๊อปก็รู้จักกันมาตั้งแต่เริ่มแรกๆทำเพลงครับผมเริ่มเริ่มด้วยทำเพลงกับป๊อปก็เต้นให้ตีนแตกครับผมแล้วก็ได้มาทำเป็นเป็นโปรเจกต์เอ่อโปร
อ่า
ครับ
เจกต์เอ่อชื่อชื่อว่า Sugar Daddy ครับผมก็มีเพลงประมาณ สามสี่ เพลงมั้งที่ทำด้วยกันเพิ่งซื้ออุปกรณ์ทำเพลงมาวันนี้นะครับผมเชื่อว่ามีหลายเพลงแน่นอนนะครับแล้วก็เราจะมานั่งซุ่มกันกับป๊อปป้านะครับเพื่อทำโชว์โชว์มีด้วยแล้วก็เพลงโชว์มีด้วยให้มันแบบถูกใจหลายๆคนแล้วครับผม
ได้
ครับสวัสดีครับ โอ้โห ผมก็ชงให้สามคำมันแบบว่ามีความแบบว่ารุนแรงนี่ชงไม่ขึ้นเลยนะฮะ มิตรภาพแน่นแฟ้นมาก
<laughs>
อ่าผมอยากรู้วิธีการแบบหาแรงบันดาลใจในการเขียนเพลงครับคือไม่รู้จะหาแรงบันดาลใจที่ไหนอ่ะ
จริงๆเอ่อวิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือมันก็ต้องเป็นเรื่องเรื่องเกี่ยวกับความคิดของเราหรือว่าเราสนใจอะไรอยู่แต่ถ้าเราคิดไม่ออกจริงๆผมแนะนำให้หนึ่งก็คืออ่านหนังสือ นะครับอาจจะหาหนังสือ เรื่องอะไรก็ได้ที่เราชอบหนังสือแนวไหนก็ได้ที่เราชอบนะครับลองมาอ่านดู กับสองถ้าหนังสือไม่ได้ลองดูหนังอาจจะดูหนังสักเรื่องแล้วก็ อันที่สามคือการฟังเพลงครับ
คือถ้าสมมติผมมีเรื่องราวหรือมีเรื่องในหัวเงี้ย แล้วผมอ่ะจะชอบก็คือถ่ายทอดไม่ออกอ่ะคือไม่รู้จะเขียนมันเป็นเพลงยังไงอ่ะคือเรามีเรื่องเต็มหัวแต่เราเขียนไม่ออกเงี้ยประมาณเนี้ยครับผม
อืมมีเรื่องเยอะแสดงว่ามีเรื่องที่จะพูดเยอะก็ก็ยิ่งดีครับเพียงแต่ว่า
แต่เขียนไม่ออก
Hip-Hop เนี่ยมันไม่ได้ Hip-Hop มันไม่ได้มีกรอบตายตัวขนาดนั้นไงไม่เหมือนแนวเพลงอื่นเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนการพูดเหมือนการบ่นออกมานี่แหละแต่แค่แบบว่าเราอาจจะใส่เมโลดี้มันเข้าไป อาจจะแบบคิดไม่ออกไม่รู้จะพูดอะไรก็แรปอย่างนั้นไปเลย คิดไม่ออกืเอาคิดคิดไม่ออกจะแรปอะไรดีก็ไม่รู้แรปอะไรดีอะไรเงี้ยก็ลองใส่เมโลดี้ดูมันอาจจะเป็นเพลงได้
อ ม
น้องปอเนี่ยเขาบอกว่ากว่าจะมาเป็น Rapper แรงบันดาลใจในการทำงานของ SIRPOPPA คืออะไรครับ
แรงบันดาลใจในการทำงานเพลงเหรอครับหรือว่างานทุกๆอย่าง
แกกว่าจะมาเป็น Rapper อะครับเพราะว่ามันก็ไม่ง่ายใช่ไหมไหนไหนจะเป็นวิศวะอีกอะไรอีกใช่ไหมครับ
ครับก็
เออ
หลักๆก็คือน่าจะมองมองโลกในแง่ดีไว้ก่อนคือมองมองบวกไว้ก่อนเพราะผมเป็นคนที่แบบ positive มากๆนะครับแล้วก็แบ่งเวลาให้เป็นครับการแบ่งเวลาที่สำคัญมากๆเพราะฉะนั้นก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงเรามีเท่ากันเพราะฉะนั้นเราต้อง แบ่งเวลาให้ให้ดีเพราะว่าในในการที่เราจะทำอะไรได้หลายๆอย่างเราต้องแบ่งเวลาให้เป็นการเรียนก็ต้องอย่าทิ้งนะครับการงานก็ต้องอย่าทิ้งแล้วก็งานอดิเรกหรือความฝันเนี่ยก็ต้องทำคู่กันไป อย่าทิ้งนะครับแล้วก็แบ่งเวลาให้ได้พักผ่อนให้เพียงพอที่สุด นะครับซึ่งมันพูดไปมันก็ พูดง่ายครับแต่ทำมันอาจจะยากหน่อยก็การแบ่งเวลาเนี่ยผมคิดว่าสำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าเรียนวิศวะเนี่ยหนักมากตอนนั้นผมก็ต้องเบรกทำเพลงไว้ก่อนแล้วก็ พอแบบเรียนเริ่มเรียนแบบว่าไม่หนักมากใกล้จะจบแล้วก็ค่อยกลับมาทำเพลงอีกทีนึง
อื
ก็ต้องแบ่งความสำคัญให้
ม
หนึ่งสอง
หนูคือเป็นแบบคนที่แบบเหมือนตอนเริ่มแรปแรกๆอะหนูยังมีแบบกำลังใจอยู่เนี่ยไปไปมาๆสักพักปุ๊บโดนบูลลี่หนักมาเลยกลายเป็นแบบขาดความมั่นใจเสียศูนย์ไปเลย
อืม ครับก็คือแบบตอนนี้ก็คือไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองครับจริงๆอย่างอย่างอย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ก็คือว่าถ้าถ้าเราไม่มั่นใจในตัวเองเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้ใครมามั่นใจในตัวเราได้เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องแบบให้กำลังใจตัวเอง
ต้อง
เราต้องคิดว่าถ้าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันไม่ได้ไป ทำร้ายใครหรือว่าไม่ทำให้ใครลำบากใจเนี่ยเราก็ทำไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นว่าขอให้ทำดีแรป อาจจะแบบปล่อยแรปออกมาปล่อยเพลงออกมาถ้าเราไม่มั่นใจอาจจะมั่นไม่มั่นใจแบบในเสียงหรืออาจจะแบบในเรื่องภาพเรื่องอะไรอาจจะปล่อยเป็น audio ออกมาก่อนก็ได้หรือว่าฟัง ฟังแบบว่าให้เพื่อนฟังคนที่เราแบบ ไว้ใจคนที่เราแบบว่าคุยได้เป็นเพื่อนสนิทกันให้เขาฟังก่อนก็ได้อย่างเงี้ยตอนนี้ตอนนี้ทำเพลงอยู่ไหมครับ
ก็
ทำเพลงด้วยไหม
ทำอยู่บ้างค่ะ
ผมว่าทุกคนมันจะมีจุดที่ รู้สึกว่าตัวเองไม่มั่นใจอยู่แล้วแหละแต่ว่า ถ้าไม่ได้ลอง มันก็ไม่รู้
อืม
ถ้าไม่มีใครฟังอ่ะส่งให้เราฟังเดี๋ยวเราคนหนึ่งที่จะฟัง
ไง
ขอเป็นให้กำลังใจ เด็กพวก Rapper รุ่นใหม่จังหวัดเลยหน่อยครับพี่เห็นมีหลายคนเลยครับ
โอ้โห อยากบอกเลยอ่ะครับชอบขอบคุณสำหรับคำถามนะครับก็ ต้องบอกยังไงดีก็คือ ลุยให้เต็มที่ ลุยให้เต็มที่เป็นตัวเองที่สุด ทำ
ครับ
ทำไปเรื่อยๆอย่าหยุดอย่าท้อนะครับเพราะว่าวันแรกที่ผมทำเนี่ยผมไม่เคยท้อเลยผมลุยตลอดเพราะฉะนั้นคิดว่าขออย่างเดียวนะครับเป็นเป็นตัวเองที่สุดแล้วก็ต้องมั่นใจในตัวเองแล้วก็ทำต่อไปอย่าหยุดถ้ามีอะไรที่ผมช่วยได้
ครับพี่
ผมยินดีที่จะช่วยนะครับเด็กเลยทุกคนผม support ผมเช้าบ้านผมตลอดเพราะฉะนั้นมีอะไรที่ผมช่วยได้ผมยินดีที่จะช่วยทุกคนตั้งใจ
ครับ ขอบคุณ ขอบคุณมากครับพี่
ช่วยตัวเองให้ได้มากที่สุดทำต่อไปอย่าหยุดผมยินดี support ทุกคน
ครับพี่
นะครับ
ครับพี่
เป็นกำลังใจให้ครับอยากเห็น
ขอบคุณมากครับ
Rapper เมืองเลยหน้าเฟี้ยวเฟี้ยวไปแบบให้ดังทั้งประเทศเป็นกำลังใจให้ครับ
SIRPOPPA ฝากทีม พี ดี ของตัวเองนะฮะใน Show Me The Money ซีซั่นสองนี้หน่อยครับผม พี เอ็กซ์ พีพี
ก็
เอ็กซ์ พี
ฝากติดตามฝาก พี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับ P-HOT กับ SIRPOPPA นะครับก็พวกเราก็มีของมีไอเดียมีโชว์อะไรที่แบบอยากจะจัดให้ทุกคนมากๆที่เขามาแข่งขันนะครับแล้วก็ฝากถึงคนทางบ้านด้วยนะครับติดตามรายการ Show Me The Money Thailand Season สองนี้ด้วยนะครับเพราะผมเชื่อว่า ตั้งแต่แบบรอบออดิชั่นมาเนี่ยมันมีแต่คนเก่งๆเยอะมากๆอยากให้ดูกันมากๆนะครับก็เดือนหน้านี้แล้วนะครับยี่สิบสามมิถุนายนนี้นะครับก็ฝากติดตามรายการด้วยฝากเชียร์ทีม พี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับ พวกเราทำเต็มที่แน่นอนนะครับรับรองว่าจะทำให้ทุกคน ไม่ผิดหวังกับทีม พี เอ็กซ์ พี แน่นอนครับ
เย้
ฝากเชียร์ด้วยนะ
อ่ะ เกือบลืมเฉลยเกมหนึ่งเกม เกือบลืมเฉลยเกมเกือบลืมเฉลยเกมนะฮะมีเกมที่ให้ทายด้วยนะว่ามีเพลงอะไรบ้างของ SIRPOPPA นะเดี๋ยวไปดูวิดีโอกันเลยนะครับ
สใจ really good รายผิดตัวอีกสใจผิดมนุษย์ที่จริงแล้วบุญและพัฒนาชีวิตถึงจะสุดผิดมนุษย์ no คนเขาบอก really good
คำถามถามว่าในวิดีโอเมื่อกี้มีเพลงอะไรบ้างครับ SIRPOPPA
เออโหเอาจริงๆนะผมดูผมยังแบบคิดอยู่เลยอ่ะแต่ถ้าถ้าไม่ผิดนะมีเพลงเอ่ออิสระนะครับ
อ่ะ อ่ะ
มีอิสระแน่นอนมีเพลงใจบาง
มี มี
มีเพลงในฐานะอะไรก็ได้
มี
มีเพลงเวียดนะครับ
มี
มีเพลงตลาดนะครับ
ครบแล้วนะ
ครบแล้ว
ครบแล้วครบแล้ว
มีทั้งหมดกี่เพลง
ครบแล้วเนี่ยครบแล้ว
ครบแล้วมีห้าเพลงเหรอ
ห้าเพลง ห้าเพลงห้าเพลงห้าเพลงครบแล้วครบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับตัวเพจของ Show Me The Money Thailand ด้วยฝากติดตามรอติดตามนะครับของ Show Me The Money Thailand ซีซั่นสองด้วยเนาะสนุกแน่ใช่ไหมฮะอันนี้
ผม เดือดแน่นอนครับผมบอกได้เลยว่าเดือดไม่อยาก spoil เลยนะครับแต่ว่าสุดครับสุดผมเองยังรอดูไม่ไหวแล้วครับอยากดูมาก